ก็จะมีหางเหมือนครูแล้ว
สวัสดีครับพบกับโรงแรมที่9ต่อนะครับ มาพ่อกล้ามา เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์กันทุกคน
ก็ยัง
นี่เราจะไปพิพิธภัณฑ์กัน โรงเรียนเราผ่านไปแล้ว
ผ่านง่ายมากเลยโรงเรียนอ่ะเพราะว่าชินลงกับโรงเรียน เกี่ยวไหมอ่ะ
หึ
เกี่ยวไหมอ่ะที่ชินกับโรงเรียนเกินไป
อืมอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้
มั้ง
ไม่รู้
เน็ตผม เน็ตผม
ทำไม คือโหวตนะ
เออไม่ใช่
ท่อระบายน้ำไหมหรือโรงเรียน เอ้ยหรือพิพิธภัณฑ์
เอาโรงเรียนนะเอ้ยเอาพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
เอาพิพิธภัณฑ์ก่อนอยากดูไดโนเสาร์อยู่ในนั้น มีไหม เฮ้ย ตรงนี้อุ๊ยมีประตูโลฮี โลลีฮิ
อะไรนะ
เอ้ยโลลี โล โลลีอะไรอ่ะ
ประตูสู่ยมโลกใช่ไหม
หรือเปล่าไม่รู้
ไอ้นี่มันตัว
ครูก็มาดูสิครับตรงเนี้ย มันเป็นเสาแดง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอก่อนครูดีมโทรมา
ๆมาช่วยดูตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเสียงเบาจังเลยอ่ะ
ตรงตู้เนี่ย ไม่เบานะครับ
ไม่เล็กนะครับ
ครูลืมเปิดเสียงไม่เบา
ประตูโทริอิ ภาษาญี่ปุ่นด้วย
เกาะซามูไร เกาะซามูไร
อันนี้กระพริบกระพริบ เกาะซามูไร
โคมไฟโบราณ
พิพิธภัณฑ์ซามูไรเหรอไอ้รูปนี้มาอีกแล้ว
แล้วก็มีชิงช้าช่างชี้
โคมไฟโบราณโอเค อุ้ยทำไม
เอา Google มาแปล
องค์ประกอบน้อยจังมีประตูนะ มีประตูกี่บานหนึ่งสอง สามสี่ประตูสี่บาน ชนแล้วตอบใช่เลย น่าจะยังไม่มีอะไรผิดปกติหรอก
ก็ชั้นที่หนึ่งอะน่าจะไม่มีมั้ง
อะไรนะ
ถ้าชั้นที่หนึ่งก็น่าจะไม่มีมั้ง
โอเคมาแล้ว
อันนี้มีเออดีซามูไรเอ้ย
เฮ้ยไอ้พนักงานพิพิธภัณฑ์เดินมายัง
อีเวน มาแล้วครับ เกาะซามูไรก็ถูกต้องนะ นี่ก็ถูกประตูหนึ่งสองสามอันนี้ก็ถูก มาดูฝั่งนี้มัน
ประตูถูกต้องเกาะซามูไร โคมไฟโบราณเหรอ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
ดูแล้วครับ น่าจะไม่มีนะชนเลยไหม
จัดไป
ขอให้ไม่มีนะ จริงด้วยมันไม่มีอะไรผิด
โอเค ชั้นสองครับผม มันเหมือนจะง่ายเลย
เฮ้ยครูครับผิดปกติละ
อะไร
มีไม้กางเขน
ไม่ไม้กางเขนมันของพระเยซูไม่ใช่เหรอครับ ปะ
ไป
ถอย ใส่หน้ากากกันอะไรนะ
อืม มันไม่ใช่หน้ากากครับครูมันคือ ไอ ที่ ไอที่
ที่อะไร
RV อะไรสักอย่าง RV
ที่อะไรคือที่อะไร
RV นะ
โทริอิ
ต้องอ่านคำอ่านด้วยนะ
เอ้ยมันเดินเร็วมันเดินเร็วมันเดินเร็วผิดปกติออกะ
ผมก็ว่าอยู่อ่ะมันก็เดินเร็วอ่ะ ใช่ไหม ชนดู ปู่ก็ใช่ผมก็ใช่อ่ะถูกต้อง
ถูกสีมันเดินเร็วอ่ะ เกมนี้ทดสอบการสังเกตนะครับผม
แค่นั้น
โทริอิ เกราะซามูไร
โคมไฟโบราณก็มีประตูหนึ่งสองสามสี่ห้า
ยิ้ม
แล้วก็มีปลาสองตัวอันนี้ก็ใช่แล้วก็มีรอยยิ้มตรงนี้อีกอันหนึ่ง
มันผลักอย่างเดียวเลยมันไม่หลบเลย
ใช่ถูกต้อง ก็น่าจะไม่มีนะ หรือเปล่า ก็น่าไม่มีมั้ง
ไฟโบราณ
ชนเลย แต่ว่าผมว่าใช่นะ
โอเค
ใช่ไหม ใช่จริงเลย
ฟอห้าครับผม ลุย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 
นี่ต้องเอ้ย เอ้ย นึกว่าอุ้ยครูครับตัวอักษรหาย
ตัวอักษรตรงไหน
เนี่ยตรงประตูครับ
อ๋อ ผิดปกติ
ตรงนี้ เดินกลับสิครับ
ไอ้นี่มันยังเดินไม่ถึงเลยให้มันทำงานบ้าง ต่อไป
ค่ะไม่ เฮ้ยครูครับผิดปกติแล้วเดินเข้ามาปุ๊บเห็นละเนี่ย เอียงเลย เกือบตกแล้วเนี่ย
อ๋อ
เดินกลับสิครับรออะไร
เดี๋ยวให้มันผลักก่อนอุ้ยหน้ามันก็มีนี่ด้วยแก้มมันมีไอ้รอยไอ้เนี่ยน่ะ รอยมีดบาดน่ะ ผิดปกติสองที่เลยอ่ะ
เออให้มันเดินมาถึงก่อน <laughs> ชั้น7ละ
หน้ามีรอยมีดบาด
มันมีถึงชั้น ต้องอ่านคำอ่านด้วยนะเนี่ย เผื่อมันอ่านผิดไง
เกาะสมุไร มีไหมหลังมันมีรอย
รอยมีดบาดมีอยู่แล้วไม่ใช่ครับ
อะไรนะ
รอยมีดบาดมีอยู่แล้วไม่ใช่
นี่ไงมีประตูไอ้นี่มาได้ไงนี่
ประตูโดราเอมอนบ้า
กระจกหรือเปล่า ไปะย้อนกลับ
ย้อนสอนเนี่ย เอ้ยง่ายอยู่นี่นา
ใช่ใช่ง่ายอยู่
แต่โรงแรมอ่ะไม่ง่ายอะ ก็ผิดปกติ ไหม โอเคนี่ อย่าง ก็ไม่ผิดนะโคมไฟโบราณ ไม่ผิดนะครับครู
พวก ซามูไรนี่ ไม่นะอุ้ย ไฟซามูไรมัน ปิด อยู่แล้วเหรอ ไฟดับอ่ะ ก้า
ไปอะไรดับ
ไฟในห้องดับอ่ะ
จริงเหรอ ถ้าดับก็ผิดปกติสิครับครูครูลองไหม
หรือยังไง หรือมันดับอยู่แล้วอ่ะ
ครู ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ลองไหมครูครับลองไหม ลองกลับไหม
ดับครูว่าผิดปกติ
จริงด้วย
นั่นไง มือนี้อะไร150 Robux ฮัลโหลสวัสดี my friend นายทำอะไรผิดหรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล my friend
ไม่มีอะไรผิดปกติเลย
ฮัลโหล
ไปเลยไหมครับครูลองใจไปเลยเหลืออันสุดท้ายแล้วไปเลยไหม
อย่าพึ่งให้ครูดูก่อนสิ
ผมว่ามันไม่ แต่ว่าผมว่ามันไม่มีนะ
ไม่เข้าไปเล่นคนเดียวเหรอจะได้ดูคนเดียวไปเลย ไปด่านสุดท้ายไปด่านที่10ไม่มี ประตูทางออกโอเค สิ้นสุดบางสิ่งบางอย่างแปลก คุณสามารถหาทางออกได้ ไม่หลอนเท่าเคยเล่นทางรถไฟที่8ไหม
เคยค่ะ
ตัวนั้นน่ะหลอน แล้วนี่ก็ไม่มีดนตรีด้วยมีเสียงดนตรีไหม
มีนิดนึง
One of the door โอเค9 นาทีเหรอ
9 นาที กลับเลย โอเคครับครูครับผมไปกันนะ
ไปไหน
อ้าวครู ครู